ไส้ฟัก ถั่ว แล้วก็ไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะมังกรบายเบนค่ะ เริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะ อืม อืม ฟัก ถั่ว ไข่เค็ม แล้วก็มีงาด้วย เขาทำเองทุกอย่างนะคะ ทำเองทุกอย่าง โอ้ แซ่บ อืม อุ๊ย อันนี้มีอันนี้ด้วยนะ เม็ดทานตะวัน อันนี้อร่อยมากเลย แซ่บ อืม ฟักชิ้นโตๆ ค่ะ เริ่มต้นแค่กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เป็นขนมเปี๊ยะโฮมเมด ทำเองทุกอย่าง ทุกกระบวนการ ทั้งไส้ทั้งอะไรทำเองหมด นะคะ คือสั่งทำตามออเดอร์ได้นี่เด้อ ไม่มีทำล่วงหน้า รสชาติมัน อันนี้ไส้ ถั่วนะ อืม หอมถั่วนะ ว่าแข็งติดคอ แบบ แป้งขนมเปี๊ยะไม่แข็ง อร่อย ไม่มีกลิ่นหืนของน้ำมัน ปกติอะ ขนมเปี๊ยะน่ะ ตัวไส้ตัวเนี้ย ไม่ใช่ค่ะ ตัวแป้งอันเนี้ย เขาสิใส่น้ำมันนะ แต่อันนี้ไม่มีเลย แต่ เนื้อแป้งมันจะเป็นร่วนๆอืมอร่อย ไปเป็นของฝากก็ยังได้เลยไส้แน่นมากนะ เออคุ้มนะ เพิ่นเบิงใส่ด้วยเนี่ย อันนี้คือฟักเป็นฟักพะนะ ฝอยทอง ไข่แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ คุ้มคุ้ม แป้งบาง อืม ไม่มีสารกันบูดนะจ๊ะ อืม อืม ดู ฉ่ำมาก อืม อืม คอยดู อืม เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ อืม ใส่แน่น อืม แป้งไม่แข็ง อร่อย ชอบ ฝอยทองไม่หวานมากนะคะพอดี ขนมไม่หวานแหลม ตัวฝอยทองก็ไม่หวานแหลม กินเข้ากับแป้งพอดีเลย พอซื้อพอซื้อ ไข่ไข่แดงแซ่บๆนะ ไม่เหนียวไข่แดงไม่เหนียวนะ ไข่แดงเค็มนะ เขาทำเอง ไส้ฟักค่ะ แซ่บสุดละขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะมังกรบายเบน อร่อยสุดแล้ว ฟักจะมีงานะคะ จะมีงา ไม่หวานแหลมค่ะ อร่อยแฮง มีไข่เค็มที่เขาทำเอง มี ก็ธัญพืชเนี่ยนะ ดูเดี๋ยว ไส้ฉ่ำๆ อืม อร่อย อืม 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 ให้ใส่หลายๆ ไข่เค็มกับแซ่บ เข้ากันดีดี อืม ซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะเธอ ดูไข่แดง คือไข่แดงเป็นลูกๆเลย แบบนี้เลยค่ะ อร่อย แซ่บ อืม ฝากขนมด้วยนะคะ ขนมเปี๊ยะมังกรบายเบนนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ เริ่มต้นแค่ก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง อืม จะไปซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะจ๊ะ จะไปซื้อเป็นอะไรอ่ะ ไม่ต้องเอาแบบเป็นดอกมงดอกไม้อะไรมันเหี่ยวนะ เออ ไปเป็นของฝากหรือของขวัญปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือในวันอย่างแบบ ยามเทศกาลตรุษจีนอะไรจังสี่มันบ่ อย่าลืมนะคะ ขนมเปี๊ยะ มังกรบายเบน แซบ ไม่หวานแหลมไม่หวานแบบ ไม่พอดีพอดีแซบนะคะ บอกเลยว่าพอดีอร่อย รสชาติใช้ได้แล้วทีนี้ก็คือ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดกันเสียอะไรไม่ใช่แบบเป็นขนมที่ค้างปีค้างโคค้างคืนแล้วเอามาขายให้คุณไม่ใช่นะคะเขาจะสั่งแล้วเขาจะทำตามออเดอร์ นะคะก็คือเป็นธุรกิจของครอบครัวเนาะไม่ใช่แบบเป็นแบบโอ้ยแบบเป็นรอเป็นรอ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 มากแบบ เห็นแบบ แบบเป็นแป้งแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยบอเลยบอ อันนี้แบบ คือเขาพิถีพิถันทุกขั้นตอนอะนะ ถ้าจะบอกจริงๆก็คือพิถีพิถันทุกขั้นตอนใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะมังกรบายเบนนะคะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ